โอเคครับเราจะมาดู การทำงานของเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับตัวนี้ เป็นตัว Samsung นะครับ ซูมให้ดูใกล้ Samsung นะครับ R418 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัว Windows 8 นะครับเป็น ตัว Turbo Booster นะครับมาดูการ ปิดเครื่องก่อนนะครับการ shutting down ครับเดี๋ยวผมจะสั่งงาน ลอง shutdown ดูนะครับ shutdown เพียง 2 วินาทีนะครับ นี่คือการทำงานของ เครื่องตัวนี้นะครับแล้วก็การเปิดเครื่องและเปิดให้ดูนะครับ ลองนับเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 6ประมาณ15 วินาทีนะครับ ก็สามารถเปิดเครื่องใช้งานได้ ครับตามปกติ ขึ้นมาแล้ว นะครับอินเทอร์เน็ตพร้อมใช้งาน ครับ ตัวนี้ขายนะครับ เหมือนเดิมที่ 4,300 สนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับเครื่องนี้ body สวยสวยมากนะครับแล้วก็ ไม่เคยแกะ ซ่อมเลย นะครับตัวนี้ รายละเอียด นะครับปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้ทั้งหมด นะครับแล้วก็ หน้าหลังนะครับให้ดู โอเคนะครับก็ ลองให้ดูทั้งหมด นะครับเป็นแบบนี้ นะครับ